สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับ กับช่วงของ High School DxD เหมือนอย่างเคยเลยครับผม ก็จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำข้อมูลเกี่ยวกับ Rias Gremory ไปเนี่ย ในครั้งนี้เนี่ยมันก็ต้องมากับตัวละครนะครับที่อยู่คู่กับ Rias เลย Rias ไปไหนตัวละครตัวนี้ก็ไปด้วย Rias อยู่ไหนเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็อยู่ด้วย จะกล่าวได้ว่าเป็นตัวละครที่ คู่กันเลยนะครับผม กับตัวละครตัวนี้เลยครับ รุ่นพี่สาวสุดสวย Himejima Akeno ตัวละคร Himejima Akeno นะครับเป็นตัวละครที่คนชอบเยอะมากๆแบบมากๆเลย ความนิยมเนี่ยไม่แพ้ Rias เลยนะครับผม คือด้วยความที่สวยเซ็กซี่ แล้วก็มีลุคหลายๆลุคเลยที่เราได้เห็นกัน ทั้งลุคพี่สาวลุคอาจารย์ลุคแบบ พี่สาววัยเดียวกัน หรือว่าจะเป็นลุคแบบแฟนสาวสุดสวยเนี่ยโอ้โหครบเครื่องเลยนะครับสำหรับ Himejima Akeno ตัวของอาเคโนะนะครับก็เป็นลูกครึ่งครับเป็นลูกครึ่งผสมระหว่างมนุษย์แล้วก็เทวดาตกสวรรค์ แต่ในภายหลังเนี่ยอาเคโนะครับก็ได้กลายมาเป็นปีศาจที่กลับชาติมาเกิดใหม่นั่นเองครับผม ชื่อเล่นของอาเคโนะนะครับก็ไปในทิศทางเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงแห่งสายฟ้า ราชินีแห่งสายฟ้า ธิดาแห่งสายฟ้าบ้าง หรือว่าจะเป็นควีนของกลุ่มเกมโมรี่บ้างนะครับก็ค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกัน เดี๋ยวผมจะพามาดูประวัติแล้วก็เรื่องราวของอาเคโนะกันครับ อาเคโนะเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียวของชูริครับนักบวชหญิงแห่งชินโต แล้วก็บาราคิเอลครับหนึ่งในผู้นำของเทวดาตกสวรรค์นั่นเองอาเคโนะนะครับก็เลยเกิดมาเป็นลูกครึ่งนะครับระหว่างมนุษย์แล้วก็เทวดาตกสวรรค์ครับเนื่องจากแม่เป็นมนุษย์เนาะแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเป็นเทวดาตกสวรรค์ เมื่อตอนยังเด็กครับอาเคโนะเนี่ยสนิทสนมกับแม่ของเธอมาก เนื่องจากบาราคิเอลเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็ออกไปทำภารกิจข้างนอก ไม่ค่อยอยู่บ้านสักเท่าไหร่ครับเวลาส่วนใหญ่ของอาเคโนะนะครับก็เลยจะอยู่กับชูริซะส่วนใหญ่เลยจนมาถึงช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังของอาเคโนะครับเมื่อเธอเนี่ยเห็นการตายของแม่ของเธอเนี่ยต่อหน้าต่อตาเลย และอาเคโนะเนี่ยก็ได้ตำหนิบาราคิเอลครับว่าไม่สามารถปกป้องเธอได้ ไม่สามารถปกป้องครอบครัวได้ จนนำมาสู่การเสียชีวิตของชูริครับ มันก็เลยนำมาสู่ความเกลียดชังแล้วก็ความโกรธต่อพ่อของเธอครับว่า ตอนที่แม่ตายเนี่ยไปอยู่ไหนมาทำไมไม่ปกป้องครอบครัวอะไรประมาณนี้ครับ หลังจากที่ชูริตายนะครับอาเคโนะเนี่ยก็ได้ไปอาศัยกับญาติของแม่ของเธอครับก่อนที่ถูกขับไล่ออกมาเนื่องจากมีสายเลือดของเทวดาตกสวรรค์ เมื่ออาเคโนะนะครับอายุได้10 ขวบ ตอนนั้นเนี่ยเธอเนี่ยไม่มีทั้งอาหาร ไม่มีเงิน อาเคโนะเนี่ยได้เดินทางไปทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยครับ โดยใช้เพียงทักษะของเธอ ทักษะในการชำระวิญญาณชั่วร้ายครับที่เธอเรียนรู้มาจากแม่ ในการเอาชีวิตรอดไปวันๆ ในตัวของอาเคโนะนะครับใช้ทักษะของตนเองเนี่ยล่อนเร่ไปทั่วญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเวลาถึง1 ปีครึ่งเลยทีเดียวครับ จนมาถึงช่วงเวลาหนึ่งครับที่อาเคโนะเนี่ยสะดุดเข้าไปในเมืองแห่งหนึ่ง อาเคโนะนะครับได้ช่วยมนุษย์ที่ทำสัญญากับปีศาจจากตระกูลเกรโมรีโดยอ้อม ด้วยความกลัวที่ว่าปีศาจเนี่ยจะมาฆ่าเธอเพราะว่าเธอเนี่ยสืบทอดมรดกมาจากเทวดาตกสวรรค์ อาเคโนะเนี่ยจึงตัดสินใจครับที่ซ่อนตัวแล้วก็หลีกหนีจากพวกปีศาจครับผม ระหว่างที่อาเคโนะนะครับพยายามที่จะหลีกหนีออกจากเมืองเนี่ยอาเคโนะก็ถูกญาติของเธอครับจากตระกูลฮิเมจิมะเนี่ยมาฆ่า ในช่วงเวลานั้นครับก็เป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายมากๆเลยครับ ฝ่ายอาเคโนะเนี่ยก็จะหนีออกจากเมือง ฝ่ายตระกูลของฮิเมจิมะเนี่ยก็จะมาฆ่าเธอ คือมันเป็นอะไรที่มั่วซั่วมากๆเลยครับจนกระทั่งรีอัสแล้วก็ไฮริสคอร์เนลิอุสอากริปปาปรากฏตัวขึ้นมา ทั้งสองนะครับทั้งรีอัสแล้วก็ไฮริสเนี่ยไปพูดคุยกับตระกูลของฮิเมจิมะนะครับแล้วก็เสนอเงื่อนไขการที่จะไม่ฆ่าอาเคโนะเงื่อนไขก็คืออาเคโนะเนี่ยต้องไม่เข้าไปเหยียบดินแดนของตระกูลฮิเมจิมะ ถ้าเข้าไปเนี่ยก็คือฆ่าได้เลยแต่ว่าถ้าอาเคโนะนะครับไม่ได้ล่วงละเมิดเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาฆ่าอาเคโนะ หลังจากที่เสนอเงื่อนไขอะไรต่างๆนานาเสร็จสรรพแล้วนะครับอาเคโนะเนี่ยก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในวังของเกรโมรีครับพร้อมกับรีอัสให้เข้ามาอยู่ข้างกายรีอัส พออาเคโนะนะครับได้ย้ายเข้ามาอยู่ในวังของเกรโมรีแล้วเนี่ยก็ได้รับการสอนเรื่องต่างๆนานามากมายเลยตั้งแต่ การศึกษาบุคลิกต่างๆท่าทางร่างกายแล้วก็เรื่องที่ผู้หญิงควรจะทำครับผมมีการศึกษาแล้วก็ได้รับการสอนเนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากเลยครับจากตระกูลเกรโมรี ด้วยความที่รีอัสกับอาเคโนะนะครับเติบโตมาพร้อมๆกันเรียนด้วยกัน ได้รับการสั่งสอนด้วยกันเนี่ยทั้งสองเนี่ยจึงกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกันและกันไปครับ จนเข้ามาสู่ช่วงมัธยมต้นครับตอนนั้นเนี่ยรีอัสได้รับ Evil Priest มา และรีอัสเนี่ยก็ตัดสินใจครับให้อาเคโนะเนี่ยเป็นข้ารับใช้คนแรกของเธอเมื่อ2ปีก่อนเริ่มซีรีส์ของ High School DxD ครับ ตัวของอาเคโนะเนี่ยเข้าเรียนที่โรงเรียนคุโอครับพร้อมกับรีอัส และช่วยเธอนะครับในการสร้างชมรมวิจัยเรื่องลึกลับขึ้นมา และอาเคโนะเนี่ยก็ได้กลายเป็นรองประธานของชมรมไปครับ เรื่องราวก่อนเริ่มซีรีส์ของอาเคโนะนะครับก็จะมีประมาณนี้เลย เราก็สังเกตได้ว่าโอ้โหประวัติของอาเคโนะเนี่ย ไม่ได้สวยหรูอะไรเลยครับผมค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่สู้ชีวิตมาก ตอนเด็กเนี่ยก็เกิดเป็นลูกครึ่งของเทวดาตกสวรรค์กับมนุษย์เนาะทีนี้คนแม่ก็ตายต่อหน้าต่อตาเลยแบบเป็นแผลใจมาตั้งแต่เด็กจนโตแล้วก็เกลียดพ่อมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยหลังจากนั้นก็หนีหัวซุกหัวซุนทางฝ่ายญาติเนี่ยตามล่า ฝ่ายตระกูลของฮิเมจิมะเนี่ยก็มาตามฆ่าโอ้โห อะไรที่แบบแย่มากๆเลยครับแต่ว่าก็ยังดีครับที่อาเคโนะเนี่ยได้มาอยู่กับรีอัสเนาะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลเกโมรีก็ทำให้ชีวิตของอาเคโนะเนี่ยดีขึ้นมาแบบมากๆเลยครับ ต่อไปมาในหัวข้อของรูปร่างของอาเคโนะกันครับ อาเคโนะเนี่ยเป็นหญิงสาวสวยเลยนะครับที่มีร่างกายเย้ายวนมากๆเธอเนี่ยมีผมยาวสีดำสนิทแล้วก็มีดวงตาสีม่วง ปกติแล้วผมของอาเคโนะเนี่ยเธอจะมัดเป็นหางม้ายาวจนถึงขาครับโดยมีริบบิ้นสีส้มเนี่ยยึดเข้าที่ เช่นเดียวกับตัวละครหญิงส่วนใหญ่ในเรื่องของ High School DxD นะครับตัวของอาเคโนะเนี่ยก็สวมชุดนักเรียนหญิงของโรงเรียนคุโอเนี่ยเป็นประจำเลยครับผม ข้อมูลร่างกายของอาเคโนะนะครับที่มีการเปิดเผยแล้วก็คือ102 60 แล้วก็89ครับน้ำหนักตัวของเธอเนี่ยจะอยู่ที่54กิโลกรัม และส่วนสูงของเธอเนี่ยจะอยู่ที่168เซนติเมตรครับผม เราสังเกตได้ว่าข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะ บลักกักมากๆเลยครับผม ในอนิเมะนะครับเราก็จะสังเกตได้ว่าตอนที่อาเคโนะต่อสู้นะครับเธอจะเปลี่ยนเสื้อผ้าของเธอไปอีกแบบหนึ่งจากเดิมนะครับที่เป็นชุดนักเรียนหญิงของโรงเรียนคุโอเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นชุดแบบว่ากิโมโนของผู้หญิงนะครับที่อยู่ในศาลเจ้า ในช่วงประมาณภาคที่2หรือภาคที่3นี่แหละตัวอาเคโนะนะครับเปิดเผยกับอิเซนะครับว่าเธอเนี่ยมีปีกปีศาจ1ปีกแล้วก็มีปีกของเทวดาตกสวรรค์1ปีกครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ในจรศาลเจ้าเนาะที่มิคาเอลเนี่ยเอาแอสคลอนมาให้อิเซ แล้วก็อาเคโนะเนี่ยก็เริ่มเปิดใจให้กับอิเซแล้วว่าคิดยังไงกับเธอเพราะว่าเธอเนี่ยค่อนข้างจะสกปรกโสมมนะมีปีกของเทวดาตกสวรรค์อย่างเงี้ย แต่ตัวของอิเซเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็คิดว่าอาเคโนะก็คืออาเคโนะนั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับอาเคโนะเนี่ยก็โดนอิเซนะครับปักธงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในภายหลังนะครับจำนวนปีกของอาเคโนะเนี่ยมันจะมีการเพิ่มขึ้นครับก็คือ ปีกของเทวดาตกสวรรค์ของอาเคโนะเนี่ยจะมีมากถึง6ปีกเลยครับผม แล้วก็ใน True Volume 2นะครับปีกของอาเคโนะเนี่ยปีกเทวดาตกสวรรค์ของอาเคโนะนะครับจะมีมากถึง8ปีกเลยทีเดียว ในรูปแบบนี้นะครับมันก็จะสะท้อนให้เห็นว่าอาเคโนะเนี่ยอยู่ระดับสูงมากๆเลยครับสำหรับเทวดาตกสวรรค์เนาะมีทั้งหมด8ปีกเลยทีเดียว ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อของรูปร่างต่อไปมาในหัวข้อของบุคลิกของอาเคโนะกันครับ ครั้งแรกที่เราเห็นอาเคโนะนะครับเราก็คิดว่าอาเคโนะเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สง่างามแล้วก็อ่อนโยนไปอย่างมาก โดยรวมแล้วนะครับอาเคโนะเนี่ยเหมือนกับผู้หญิงญี่ปุ่นในอุดมคติอย่างยามาโตะนาเดชิโกะเลยครับอย่างไรก็ตามนะครับภายใต้บรรยากาศอันเงียบสงบของเธอ อาเคโนะเนี่ยแสดงออกถึงความซาดิสอย่างมากเลยครับในการต่อสู้ เธอเนี่ยไม่แสดงออกถึงความเมตตาไม่สำนึกผิดต่อคู่ต่อสู้สังหารคู่ต่อสู้โดยที่ตัวเองเนี่ยยังยิ้มอยู่เลย และไม่เพียงแค่นั้นนะครับเธอยังแสดงความยินดีแล้วก็ความซาดิสของเธอนะครับ เมื่อมอบความเจ็บปวดเนี่ยให้แก่คนอื่นครับผมค่อนข้างที่จะเอาเรื่องมากๆเลยครับ ในตอนแรกนะครับอาเคโนะเนี่ยไม่มีความสนใจเกี่ยวกับผู้ชายเลยครับ ไม่สนใจในเรื่องการชอบผู้ชายไม่สนใจเกี่ยวกับผู้ชาย จนกระทั่งนะครับเธอได้มาเจอกับอิเซ ตัวอาเคโนะเนี่ยเริ่มสนใจอิเซมากขึ้นเพราะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่น่ารักแล้วก็มีความสนใจ ในตอนแรกนะครับอาเคโนะเนี่ยก็แค่ชอบหยอกล้ออิเซครับเพราะคิดว่าเป็นรุ่นน้องที่น่ารักและอาเคโนะนะครับก็ชอบเห็นปฏิกิริยาหงุดหงิดแล้วก็ปฏิกิริยาหึงหวงของดิอัสก็แค่นั้นเองครับตอนแรกเนาะ จนในภายหลังนะครับที่อิเซเนี่ยเข้ามาช่วยเหลืออาเคโนะครับทำให้ความรู้สึกของอาเคโนะเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะว่าอิเซเนี่ยเข้ามาแก้ไขเรื่องในอดีตของอาเคโนะเข้ามาช่วยกำจัดความกลัวในใจของอาเคโนะทำให้อาเคโนะเนี่ยเริ่มชอบอิเซมากขึ้นแล้วก็หลงรักอิเซไปครับ หลังจากที่อาเคโนะนะครับตกหลุมรักอิเซ เธอก็กลายเป็นคนที่เย้ายวนมากขึ้นแล้วก็หมกมุ่นเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์กับอิเซทุกครั้งเลยนะครับที่เธอมีโอกาส ซึ่งทุกๆครั้งนะครับที่อาเคโนะเนี่ยเริ่มที่จะมีโมเมนต์กับอิเซครับก็มักจะถูกขัดครับโดยลีอัสแล้วก็คนอื่นๆอยู่เสมอๆเลยค่อนข้างที่จะขัดใจวัยรุ่นเป็นอย่างมากเลยครับ แม้ตัวของอาเคโนะเนี่ยจะมีการเย้ายวนใจให้อิเซแล้วก็ทำตัวเหมือนเป็นหญิงสาวที่โตเต็มที่แล้วแต่ตัวของอาเคโนะเนี่ยก็ยังไร้เดียงสาอยู่ครับเปรียบเสมือนกับหญิงสาวปกติทั่วไปเลยที่มีความรักปกติทั่วไป ในทุกๆครั้งนะครับที่เธออยู่กับอิเซครับเธอเนี่ยจะแสดงถึงด้านวัยรุ่นปกติของเธอเลยด้านหญิงสาววัยเดียวกัน ด้านหญิงสาวปกติทั่วไปให้กับอิเซเห็นครับ ในอนิเมะนะครับเราก็จะสังเกตได้ว่าอาเคโนะเนี่ยเป็นตัวละครที่ยอมตัวละครตัวอื่นไปอย่างมากเลยเนาะอย่างเช่นยอมให้ลีอาสบ้าง ยอมให้อาเชียบ้าง ยอมให้โคเนโกะบ้าง แต่ถึงอย่างนั้นนะครับอาเคโนะเนี่ยก็ยังหึงแล้วก็อิจฉาเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆเป็นครับ ตัวของอาเคโนะนะครับพร้อมที่ต่อสู้กับทุกๆอย่างนะครับเพื่ออิเซแล้วก็เพื่อที่จะได้อิเซนะครับมาไว้ในครอบครอง ในหัวข้อของบุคลิกภาพของอาเคโนะนะครับก็จะมีประมาณนี้เลย ผมเอามาแค่ย่อๆนะครับไม่ได้เอามาหมดเนาะเพราะว่าถ้าเอามาหมดเนี่ย มันจะเยอะกว่านี้มากๆเลยด้วยความที่อาเคโนะเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครหลักเหมือนกับลีอาสเนาะ ผมเลยเลือกที่จะ สรุปมาแบบคร่าวๆนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันเพื่อที่จะไม่ยาวเกินไป ไม่ยืดเกินไปนั่นเองครับ ตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่เราเห็นในหลายแง่มุมมากๆเลยเนาะ ทั้งเรื่องของความอ่อนแอ แข็งแกร่ง ด้านพี่สาว ด้านอาจารย์ ด้านเพื่อน แล้วก็ด้านรุ่นน้องอะไรต่างๆนานา ตัวละครตัวนี้นะครับผมเคยกล่าวไว้ในการจัดอันดับแล้วนะว่า ตัวละครตัวนี้เนี่ยตัวละครฮิเมจิมะอาเคโนะเนี่ยสามารถเป็นทุกๆอย่างให้เราได้ครับ เป็นทุกๆอย่างให้เราได้จริงๆ เป็นตัวละครที่ perfect มากๆเลยครับผม ไม่แปลกใจเลยนะครับทำไมคนเนี่ยถึงชอบอาเคโนะมากๆเลยครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็คิดว่าอาเคโนะเนี่ยเป็นตัวละครสาวที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยครับผม ต่อไปเรามาดูพลังและความสามารถของอาเคโนะกันครับผม 1. Demonic Power พลังปีศาจที่แข็งแกร่ง แม้ว่าตัวของอาเคโนะเนี่ยจะเป็นปีศาจครับที่กลับชาติมาเกิดใหม่ แต่ว่าอาเคโนะเนี่ยก็มีพลังปีศาจครับที่ไม่แพ้ใครเลยทีเดียว พลังปีศาจของอาเคโนะนะครับสามารถเทียบเคียงกับลีอาสได้เลย พลังปีศาจของอาเคโนะนะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบมากมายมหาศาลเลยครับตลอดทั้งซีรีส์เลยตั้งแต่ตอนภาคแรกภาค2ภาค3ภาค4พลังปีศาจของอาเคโนะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับจนกระทั่งมาถึงช่วงนะครับที่อาเคโนะเนี่ยเลื่อนขั้นเป็นปีศาจชั้นกลางครับ พลังปีศาจของอาเคโนะนะครับสามารถเทียบเคียงกับปีศาจชั้นสูงของเผ่าปีศาจได้เลยครับผม 2. Elemental Demonic Power ตัวของอาเคโนะเนี่ยเก่งในเรื่องของการใช้งานพลังที่เกี่ยวกับธรรมชาติครับ เช่นพลังสายฟ้า น้ำแข็ง ไฟ แล้วก็น้ำ ตัวของอาเคโนะเนี่ยสามารถสร้างเมฆสายฟ้าครับ โดยใช้พลังปีศาจของเธอทำให้มีสายฟ้าฟาดนะครับฟาดลงมาใส่คู่ต่อสู้ และไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ตัวของอาเคโนะเนี่ยยังสามารถแช่แข็งเปลวเพลิงของเคเบลอสได้ทันทีเลย และสามารถสร้างหอกน้ำแข็งในการโจมตีใส่คู่ต่อสู้ได้อีกครับผม พลังที่เกี่ยวกับธาตุของอาเคโนะนะครับยังไม่หมดเพียงแค่นี้ อาเคโนะเนี่ยสามารถสร้างมังกรสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ครับผม ซึ่งเกิดจากการสร้างระหว่างไฟน้ำแข็งแล้วก็สายฟ้า ซึ่งเป็นมังกรสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังมากๆเลยครับ ในหัวข้อของ Elemental Demonic Power นะครับก็จะมีหัวข้อย่อยออกมาอีกหลายอย่างเลยครับ หัวข้อย่อยที่1ครับก็คือ Lightning สายฟ้า เดิมทีอาเคโนะนะครับมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับพลังสายฟ้าอยู่แล้วนะครับ โดยการปรับเปลี่ยนพลังปีศาจเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานธาตุที่เกี่ยวกับสายฟ้า ซึ่งพลังสายฟ้าของอาเคโนะนะครับเราจะสังเกตได้ตลอดทั้งซีรีส์เลยครับผมพลังสายฟ้าสีเหลืองของอาเคโนะแหละ ค่อนข้างที่จะมีพลังโจมตีที่แรงมากๆแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยครับสำหรับพลังสายฟ้าของอาเคโนะ หัวข้อย่อยที่2ครับก็คือไฟ ตัวของอาเคโนะเนี่ยสามารถใช้พลังไฟได้ครับผม หัวข้อย่อยที่3ครับก็คือ water หรือว่าน้ำ ตัวของอาเคโนะนะครับสามารถใช้พลังปีศาจของตนเองเนี่ยในการสร้างน้ำหรือว่าเรียกน้ำจำนวนมากออกมาได้ครับ เช่นในตอนที่อาเคโนะนะครับเติมน้ำในสระว่ายน้ำนั่นเอง หัวข้อย่อยที่4ครับก็คือไอซ์หรือว่าน้ำแข็ง ตัวของอาเคโนะนะครับสามารถแช่แข็งเป้าหมายของเธอได้ครับ แล้วก็สามารถสร้างหอกน้ำแข็ง สร้างปืนน้ำแข็ง สร้างอาวุธเกี่ยวกับน้ำแข็งได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถสร้างพายุหิมะน้ำแข็งได้อีกด้วยนะครับผม ความสามารถที่ 3 Defense การป้องกัน ตัวของอาเคโนะครับสามารถใช้เวทมนต์ครับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับการป้องกันของเธอได้ โดยที่นะครับจะใช้พลังปีศาจของเธอนี่แหละ ทั้งในการสร้าง barrier เสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกาย เสริมความแข็งแกร่งในเรื่องของการป้องกันให้กับตัวเอง แล้วก็ป้องกันให้กับผู้อื่นได้อีกด้วยครับผม ความสามารถที่ 4 ครับ Teleportation การเคลื่อนย้าย อาเคโนะเนี่ยมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายตนเองแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้อื่นได้อีกด้วยครับ ความสามารถที่ 5 Hypnosis การสะกดจิต ตัวอาเคโนะเนี่ยมีความสามารถในการสะกดจิตผู้อื่นได้ด้วยครับ ส่วนมากเนี่ยอาเคโนะก็จะใช้ในการปกปิดตัวตน บิดเบือนความทรงจำ ปกปิดความลับต่างๆนานาครับผม ความสามารถที่ 6 ครับ Clothes Manipulation การจัดการเสื้อผ้า โดยปกติแล้วนะครับเราก็จะเห็นอาเคโนะเนี่ยในชุดนักเรียนของเรียนคุโอซะส่วนใหญ่ แต่เมื่ออาเคโนะนะครับต้องการต่อสู้แล้วก็ต้องการใช้พลังเวทมนต์ทั้งหมดของเธอเนี่ย ตัวอาเคโนะเนี่ยจะเปลี่ยนเสื้อผ้าของเธอครับให้กลายเป็นชุดนักบวชหญิงชินโต ซึ่งเมื่ออาเคโนะนะครับอยู่ในชุดนี้เนี่ยก็จะได้รับฉายาว่ามิโกะแห่งสายฟ้านั่นเองครับ ความสามารถนี้นะครับนอกเหนือจากการปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเนี่ย มันยังมีความสามารถในการซ่อมแซมเสื้อผ้าของตนเองก็ซ่อมแซมเสื้อผ้าของผู้อื่นได้อีกด้วยครับ ความสามารถที่ 7 ครับ Enchant Magic Power พลังเวทขั้นสูง ในฐานะที่อาเคโนะนะครับเป็น queen ของเรียส อาเคโนะเนี่ยสามารถเสริมพลังเวทมนต์แล้วก็พลังปีศาจให้กับตนเองได้ครับ โดยใช้ทั้งความสามารถของบิชอปใช้ทั้งความสามารถของ queen เนี่ยเข้ามาเสริมพลังให้กับตนเองครับทำให้ตนเองเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ความสามารถที่ 8 ครับ Holy Lightning สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ พลังนี้นะครับเป็นพลังที่อาเคโนะนะครับได้รับสืบทอดมาจากพ่อของเธอก็คือบาราคิเอล โดยพลังนี้ของอาเคโนะนะครับจะเกิดจากการใช้พลังแสงแล้วก็พลังสายฟ้าเนี่ยหลอมรวมกันเพื่อสร้างสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา โดยสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับก็จะมีทั้งความรุนแรงความเร็วแล้วก็ความหนาแน่นที่สุดยอดมากๆเลยครับผม ในหัวข้อของสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ครับจะมีหัวข้อย่อยอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ Holy Lightning Dragon มังกรสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากอาเคโนะนะครับช่วยระบายออร่าของมังกรเนี่ยออกจากอิเซอย่างต่อเนื่อง ตัวอาเคโนะเนี่ยจึงได้รับความสามารถในการสร้างสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ให้อยู่ในรูปแบบของมังกรเอเชียได้ครับ ซึ่งมังกรสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันจะสามารถเคลื่อนไหวราวกับว่ามีชีวิตอยู่ได้เลย ราวกับว่าไม่ใช่พลังเวท ราวกับว่าเป็นมังกรจริงๆเลยนะครับผม ซึ่งตัวของมังกรสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็มีพลังที่มากมายมหาศาล สามารถทำลายภูเขา สามารถทำลายเมืองได้อย่างง่ายดายเลย จุดสูงสุดของอาเคโนะนะครับ อาเคโนะเนี่ยสามารถสร้างมังกรสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ได้ 5 ตัวเลยครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็ยังสามารถหลอมรวมมังกรสายฟ้าทั้ง 5 ตัวเนี่ยให้กลายเป็นมังกรเอเชีย 5 หัวได้อีกด้วยครับ ความสามารถที่ 9 Enhance Strength and Defense การเสริมพลังป้องกันและความแข็งแกร่ง ในฐานะที่อาเคโนะนะครับเป็น queen อาเคโนะนะครับสามารถใช้ความสามารถของหมากตัวอื่นได้ด้วยครับ อย่างเช่นในหัวข้อนี้นะครับเป็นในเรื่องของการเสริมพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกัน อาเคโนะเนี่ยสามารถใช้ความสามารถนี้จากลูกได้ หมากของลูกนะครับเป็นหมากที่มีพลังป้องกันและก็พลังโจมตีที่สูงมาก ดังนั้นเนี่ยตัวของอาเคโนะนะครับก็เลยสามารถเสริมพลังทั้งกายภาพ พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันให้กับตนเองได้ครับผ่านทางหมากของลูกนั่นเอง ความสามารถที่ 10 ครับ Enhance Speed การเสริมพลังด้านความเร็ว ก็เหมือนกับความสามารถก่อนหน้านี้เลยครับผม อาเคโนะเนี่ยสามารถเสริมพลังความเร็วของเธอเนี่ยผ่านทางหมากของไนท์ได้ครับ หมากของไนท์เนี่ยเป็นหมากของอัศวินครับที่จะมีความเร็วที่สูงมากดังนั้นนะครับตัวอาเคโนะเนี่ยสามารถเสริมความเร็วให้กับตนเองได้เป็นอย่างมากเลยครับ ความสามารถที่ 11 ครับก็คือ Fallen Angel Mode หรือว่าโหมดเทวดาตกสวรรค์ มันเป็นร่างในรูปแบบของเทวดาตกสวรรค์ของอาเคโนะครับ ในรูปแบบนี้นะครับอาเคโนะเนี่ยจะมีพลังที่มากมายมหาศาลที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งพลังสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ พลังสายฟ้า พลังของเทวดาตกสวรรค์ที่เข้ามาเสริมให้กับอาเคโนะค่อนข้างที่จะเป็นโหมดที่ OP มากเลย ในรูปแบบนี้เนี่ยอาเคโนะนะครับจะมีปีกของเทวดาตกสวรรค์เนี่ยถึง 6 ปีกเลยทีเดียวครับ ทำให้อาเคโนะนะครับดูเหมือนเป็นเทวดาตกสวรรค์ชั้นยอดเลยทีเดียว จุดสูงสุดของความสามารถนี้ก็คืออาเคโนะนะครับจะมีปีกของเทวดาตกสวรรค์ถึง 8 ปีกเลยทีเดียว โดยพลังเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวครับ ความสามารถที่ 12 Expert Magician นักเวทที่มีความเชี่ยวชาญ อาเคโนะเนี่ยเป็นตัวละครสายจอมเวทที่เก่งกาจมากๆคนหนึ่งเลยครับ เธอเนี่ยสามารถใช้เวทมนต์ได้หลากหลาย แล้วก็เวทมนต์ของเธอเนี่ยยังมีความทรงพลังเป็นอย่างมากเลยครับ จะกล่าวได้ว่าความสามารถเวทมนต์ของอาเคโนะเนี่ยอยู่ระดับ top ๆของเรื่อง High School DxD เลยก็ได้ครับผม หัวข้อของ Expert Magician นะครับจะมีหัวข้อย่อยอีก 2 อย่างครับ หัวข้อย่อยแรกครับก็คือ Summoning Magic การอัญเชิญ ตัวอาเคโนะนะครับมีความสามารถในการเรียกอสูรรับใช้ของเธอออกมาได้ครับ อสูรรับใช้ของอาเคโนะเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบของภูตตัวเล็กๆครับน่ารักมากๆเลย ซึ่งจะมีทั้งหมด 6 ตัวครับ โดยภูตเหล่านี้ครับก็จะมีประโยชน์หลากหลายเลยครับทั้งเรื่องของการสอดแนม ลาดตระเวนแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งต่างๆนานาด้วยครับผม หัวข้อย่อยที่2ครับก็คือ Purification เวทมนต์ชำระล้าง โดยตัวของอาเคโนะนะครับมีพลังแล้วก็ความสามารถในการชำระวิญญาณชั่วร้ายครับ ที่ตัวของอาเคโนะเนี่ยเรียนรู้มาจากแม่ของเธอ อย่างไรก็ตามนะครับ ความสามารถนี้ของอาเคโนะเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นอาเคโนะเนี่ยได้ใช้สักเท่าไหร่ ความสามารถที่ 13 ครับก็คือ Master Chef ตัวของเธอเนี่ยมีฝีมือการทำอาหารที่ยอดเยี่ยมมาก ทำอาหารรสเลิศแบบสุดๆเลย อย่างตอนที่อาเคโนะนะครับทำนิกุจาแล้วก็เอาไปให้บาราคิเอล บาราคิเอลเนี่ยโอ้โหพอได้กินเข้าไปเนี่ยนึกถึงชูรี่ขึ้นมาเลย เพราะว่ารสชาติเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ทักษะการทำอาหารของอาเคโนะนะครับจะกล่าวได้ว่าไม่แพ้ใครเลยทีเดียวครับ อยู่ระดับเดียวกับลีอัสแล้วก็อาเชียเลยทีเดียว ถ้าหาก3คนนี้เนี่ยแข่งกันเนี่ยก็คือแบบสูสีมากๆเลยในเรื่องของการทำอาหาร ความสามารถที่ 14 ครับก็คือ Extrasensory Perception การรับรู้พิเศษ ตัวของคิบะยูโตะนะครับตั้งข้อสังเกตว่าอาเคโนะเนี่ยมีทักษะเฉพาะตัวครับในการอ่านการไหลของพลังงานประเภทต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นพลังปีศาจพลังศักดิ์สิทธิ์พลังเวทพลังธรรมชาติเนี่ยเหมือนกับว่าอาเคโนะเนี่ยสามารถรับรู้ได้ว่าพลังนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นพลังนี้มันจะเป็นอะไรต่อไปนะครับผม ความสามารถที่ 15 ครับก็คือ Stealth Expert ผู้เชี่ยวชาญการลักลอบ โดยตัวของอาเคโนะนะครับได้เรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับการปกปิดตัวตน การหลีกเลี่ยงการตรวจจับด้วยครับ โดยตัวของอิเซและก็ริอัสเนี่ยได้มีการพูดถึงความสามารถนี้ของอาเคโนะด้วยครับ โดยทั้งสองเนี่ยกล่าวว่าอาเคโนะเนี่ยสามารถแอบตามผู้คนได้เนี่ยโดยที่คนคนนั้นนะครับไม่รู้สึกตัวได้ซ้ำนะครับผมเป็นความสามารถในการลักลอบที่สุดยอดมากๆเลย ความสามารถสุดท้ายครับความสามารถที่ 16 Flight Fly การบินครับตัวอาเคโนะนะครับมีวิธีการบินที่แตกต่างกันอยู่ 2 วิธีครับวิธีแรกก็คือใช้ปีกปีศาจของเธอเนี่ยในการบินครับ วิธีที่2ครับก็คือใช้ปีกของเทวดาตกสวรรค์ของเธอเนี่ยในการบินครับผมก็เลยจะมีวิธีการบินอยู่ 2 วิธีหลักๆในหัวข้อของพลังและก็ความสามารถของอาเคโนะนะครับก็หมดไปแล้วเนาะต่อไปมาในหัวข้อของอาวุธและอุปกรณ์ของอาเคโนะกันครับหนึ่งครับก็คือ Queen Piece หรือว่าหมากของ Queen อาเคโนะนะครับกลับชาติมาเกิดใหม่เป็นปีศาจครับโดยใช้ Queen Piece โดย Queen Piece เนี่ยก็มีลักษณะเฉพาะตัวของมันครับก็คือมันเนี่ยมีความสามารถของหมากทุกตัวใน Evil Piece เลยไม่ว่าจะเป็น Rook Bishop หรือว่า Knight ทำให้อาเคโนะนะครับมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนพลังของตนเองเนี่ยให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ครับ เช่นเพิ่มพลังป้องกันจาก Rook เพิ่มความเร็วจาก Knight เพิ่มพลังปีศาจจากบิชอปอะไรต่างๆนานาครับผม 2 Bracelet หรือว่ากำไลครับเป็นกำไลทองคำครับที่สลักตัวอักษรพิเศษไว้นะครับผมซึ่งประดิษฐ์โดยอาซาเซลกำไลนี้นะครับก็คล้ายๆกับกำไลของอิเซเลยครับที่จะเพิ่มความสามารถให้กับอาเคโนะชั่วคราวนั่นเองครับผม 3 ครับก็คือโอนิแมสเป็นหน้ากากปีศาจครับที่ทำให้อาเคโนะเนี่ยสามารถเรียกปีศาจครับสูง 6 เมตรได้ถึง 2 ตัว ตัวแรกนะครับเป็นปีศาจผู้ชั่วร้ายเลยนะครับที่อาศัยอยู่ในเกาะของโอนิกาชิมะชื่อว่าอูราครับและตัวที่2ครับก็คืออิบารากิโดจิเป็นยักษ์ในตำนานเลยนะครับที่ทำหน้าที่เป็นมือขวาของชูเทนโดจิอิบารากิโดจิเนี่ยเป็นหนึ่งใน3ผู้ยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่นเลยนะครับผม ในหัวข้อของอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ของอาเคโนะนะครับก็มีประมาณนี้เลยครับผมไม่ได้มีมากมายอะไร ก็เหมือนอย่างเคยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนเสริมรู้เรื่องที่ไม่ค่อยสำคัญครับเกี่ยวกับฮิเมจิมะอาเคโนะเนาะ เรื่องแรกครับก็คือวันเกิดของอาเคโนะเนี่ยคือวันที่ 21 กรกฎาคมครับ เรื่องที่2นามสกุลของอาเคโนะนะครับที่มีชื่อว่าฮิเมจิมะเนี่ยหมายถึงเกาะเจ้าหญิงครับผม เรื่องที่3ครับก็คือหน้าอกของอาเคโนะเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆเลยครับอันเนื่องมาจากสายเลือดของเทวดาตกสวรรค์ ตามที่อาซาเซลนะครับเคยกล่าวไว้ก็คือเทวดาตกสวรรค์เพศหญิงเนี่ยมีร่างกายที่เย้ายวนมากๆเลยครับ แต่ว่าอาเคโนะนะครับแม้จะอยู่ท่ามกลางเหล่าเทวดาตกสวรรค์ผู้หญิงเนี่ยอาเคโนะนะครับก็ยอดเยี่ยมกว่าแล้วก็มีความโดดเด่นมากกว่าเทวดาตกสวรรค์เพศหญิงคนอื่นๆอีก เรื่องที่ 4 ครับ ใน Rating Game เนี่ยอาเคโนะนะครับเป็นตัวละครสายจอมเวทนะครับที่มีความเก่งกาจแล้วก็มีเทคนิคที่หลากหลายมากๆนะครับผม เรื่องที่ 5 ครับก็คืออาเคโนะเนี่ยสืบสานนิสัยซาดิสครับมาจากแม่ และบุคลิกมาโซนะครับมาจากพ่อ เรื่องที่ 6 ครับก็คืออาเชียกับอาเคโนะนะครับเป็น 2 คนนะครับที่มีค่ารับใช้เนี่ยหรือว่าเป็นอสูรรับใช้เนี่ยที่มากกว่าตัวละครอื่นๆเป็นอย่างมากเลยครับ เรื่องที่ 7 ครับอาเคโนะเนี่ยอัปโหลดวิดีโอของตนเองครับไปยัง Devil Tube วิดีโอที่อาเคโนะอัปโหลดลงไปครับก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับศิลปะดั้งเดิมของญี่ปุ่นเลย เรื่องที่ 8 ครับก็คืออาเคโนะเนี่ยมีใบขับขี่เป็นของตนเองด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีรถเป็นของตนเองก็ตาม เรื่องที่ 9 ครับเดี๋ยวผมจะพูดข้อมูลในแบบสอบถามของอาเคโนะให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะว่ามีข้อมูลอะไรบ้างในแบบสอบถาม 1. ผู้ชายที่เธอชอบก็คือคนที่ยิ้มแย้มอยู่เสมอ 2. เธอภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจในรูปร่าง ภูมิใจในหน้าอก แล้วก็ภูมิใจในสีผมของเธอด้วยครับ เพราะมันทำให้อิเซนะครับมีความสุข 3. ครับ เธอเนี่ยสามารถทำทุกอย่างเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยครับ มันจะเป็นเรื่องทำความสะอาดงานบ้านงานดนตรีงานอะไรต่างๆเนี่ยอาเคโนะเนี่ยสามารถทำทุกๆอย่างได้อย่างง่ายดายเลย 4. ครับจุดอ่อนของเธอก็คือไม่ค่อยถูกกับผู้ชายสักเท่าไหร่ครับยกเว้นแต่อิเซ 5. ถ้าเธอเนี่ยไม่กลายเป็นปีศาจนะครับอาเคโนะเนี่ยจะกลายเป็นนักบวชแทน 6. ตัวของอาเคโนะนะครับชอบจัดงานเลี้ยงน้ำชาครับพร้อมกับริอัสแล้วก็โซนา 7. ความปรารถนาเดียวของอาเคโนะก็คือการไปเกาะร้างกับอิเซครับเพื่อที่จะมีโมเมนต์ที่ทั้งสองเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกันมีไลฟ์สไตล์ที่แบบเอาอกเอาใจกันคอยช่วยเหลือกันนะครับผมแล้วก็อาจจะมีโมเมนต์อย่างว่าก็ได้ครับบนเกาะร้าง 8 ครับตัวของอาเคโนะเนี่ยเคยบอกกับอิเซนะครับว่าถ้าอิเซเนี่ยต้องการจะมีชู้ก็สามารถมาบอกเธอได้ตลอดเวลาเลย ตัวของอาเคโนะเนี่ยพร้อมที่จะเป็นชู้ให้กับอิเซตลอดเลยครับผม 9. ในตอนที่อาเคโนะอาบน้ำนะครับเธอจะล้างส่วนของหน้าอกเธอก่อนครับค่อยไปล้างส่วนอื่นๆของร่างกาย 10 ครับตัวของอาเคโนะเนี่ยไม่ใส่กางเกงในหลังอาบน้ำครับเพราะว่าผ้าเช็ดตัวผืนเดียวเนี่ยก็เพียงพอสำหรับเธอแล้ว ข้อมูลในแบบสอบถามของอาเคโนะนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ได้มีมากไปไม่ได้มีน้อยไปหรือว่าพอดีพอดีแล้วกันนะครับ แล้วเรากลับมาสู่หัวข้อในปัจจุบันเราดีกว่านะครับผม เรื่องที่ 10 ครับงานอดิเรกของอาเคโนะครับก็คือวิจัยอาหารแล้วก็การซื้อของ เรื่องที่ 11 ครับสิ่งที่เธอโปรดปรานที่สุดก็คือเสื้อผ้าพื้นเมืองของญี่ปุ่นครับผม เรื่องที่ 12 ครับในการเลือกตั้งความนิยมของ High School DxD เนี่ยอาเคโนะครับมาเป็นอันดับ 3 ในประเภทตัวละครทั้งหมดและเป็นอันดับ 2 ครับในประเภทนางเอกและเป็นอันดับที่2นะครับในประเภทการจับคู่กับอิเซ และเป็นอันดับ 5 ครับในการจับคู่กับริอัสนั่นเองครับผม ก็ไม่แปลกเลยนะครับถ้าหากริอัสเนี่ยเป็นอันดับ 1 ในหลายๆเรื่อง ตัวของอาเคโนะเนี่ยก็ต้องเป็นอันดับ2นะครับในหลายเรื่องเหมือนกัน ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับข้อมูลของฮิเมจิมะอาเคโนะเนาะตั้งแต่เรื่องราวประวัติรูปร่างบุคลิกพลังและความสามารถแล้วก็ส่วนเสริมเล็กๆน้อยๆครับที่ผมได้พูดไปเนาะอาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่มากมายอะไรนะครับแต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างที่จุใจกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคนที่ชอบอาเคโนะเนาะ ใครที่ชอบตัวละครตัวนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วก็สามารถบอกเหตุผลด้วยนะครับว่า ชอบตัวละครตัวนี้เพราะอะไรนั่นเองครับ โดยส่วนตัวของผมนะครับถ้าหากถามผมว่าทำไมถึงชอบตัวละครตัวนี้ ผมก็จะตอบไปว่าที่ผมชอบตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับสามารถเป็นให้เราได้หลายๆอย่างเลยทั้งพี่สาวอาจารย์เพื่อนแล้วก็อะไรหลายๆอย่างครับอาเคโนะเนี่ยสามารถเป็นอะไรให้เราได้หลายอย่างมากๆเลย แล้วบวกกับรูปร่างหน้าตาบุคลิกนิสัยของเธอเนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างที่ครบเครื่องมากเลยครับผม นี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ถ้าหากถามผมว่าชอบตัวละครตัวนี้เพราะอะไรผมก็จะตอบตามนี้เลยครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน